Tommy Poscast สวัสดีครับ พบกับผม Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast อี พี ที่ห้า นะครับ ก็ทั้ง สี่ อี พี นี้ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ที่ปุ่มไอด้านบนนะครับ จากการที่ผมดูผลโหวตลำดับจากการเลือกตั้ง bnk48 ทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเมมเบอร์ส่วนหนึ่งมีคะแนนหรือลำดับที่สูงกว่าคนอื่นๆนะครับ ทั้งๆที่เมมเบอร์คนนั้นไม่ได้มีความนิยมวงเลยนะครับ หรือเรียกว่า Undergirl นะครับ ผมก็เลยวิเคราะห์และค้นหาข้อมูลจากพันทิป จนเกิดประเด็นปัจจัยต่างๆที่ทำให้ผมต้องมานึกคิดขึ้นมานะครับ ผมมีสี่ประเด็นที่เมมเบอร์คนหนึ่งที่ได้ลำดับที่สูงกว่าคนอื่นๆที่ไม่เป็นที่รู้จักในวงนะครับ ต้องบอกพอดแคสต์นี้นะครับ ในเนื้อหาเนี่ยปัจจัยต่างๆที่ผมพูดมานะครับ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือต่างจากที่ผมพูดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะครับ ประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นความสามารถและโปรไฟล์ที่จับตามองนะครับ บางคนอาจจะมีความสามารถด้านการร้อง การเต้น การแสดง หรือพวกด้านกีฬา บางคนมีผลงานทางวิชาการ การแสดงละคร ภาพยนตร์ เอ็ม วี หรือการประกวดร้องเพลงตามที่ต่างๆ แล้วก็พวกการแต่งคอสเพลย์ แล้วก็อื่นๆอีกตามมานะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่ เขาอาจจะไม่ได้รู้ลึกมากเท่าไหร่ในตัวคนคนหนึ่ง การที่มีความสามารถและผลงานที่จับตามอง มันจะทำให้แฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยได้รู้จักคนคนหนึ่งได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ฐานแฟนคลับ เมมเบอร์บางคนเนี่ยอาจจะมีฐานแฟนคลับอยู่มากนะครับ หรือไม่บางคนเนี่ยอาจจะมีแฟนคลับที่มีฐานที่น้อย มันก็ไม่ได้แบบเปย์มากเหมือนทุกๆคนเสมอไปนะครับ บางคนเปย์น้อยหน่อย บางคนเปย์พอประมาณ หรือบางคนเนี่ยก็หรือแฟนคลับบางคนเนี่ยก็จะเปย์มากเป็นพิเศษเพราะชอบเมมเบอร์คนคนนั้นนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของเรานะครับด้วยนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ การได้รับผลักดันจากทางต้นสังกัดนะครับ บริษัทต้นสังกัดอาจจะเห็นแววและอยากจะผลักดันเมมเบอร์คนคนนั้น เขาจะวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมในงานนั้นๆ การพูด การอะไรอะให้ความบันเทิงกับคนดู หรือเรียกว่าการ entertain คนดู หรือแม้กระทั่งทำให้ยอดขายสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย พุ่งสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะมีอื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ ครอบครัว เอาจริงๆข้อนี้รวมไปอยู่กับข้อสองได้เลยนะครับ เพราะถ้าครอบครัวไหนมีฐานะดี หรือมีหรือมีกิจการที่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะเลี้ยงชีพให้บริษัทนะครับ เขาก็อาจจะใช้เงินส่วนหนึ่งหรือรายได้ที่เขามีนะครับ เอามาไปให้ลูกหรือหลานของเขานะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับว่ามีใครบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าทุกๆอย่างที่ผมกล่าวมานะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดว่าคนคนนั้นจะก้าวมาขึ้นเป็นตัวท็อปได้หรือเปล่า หรือได้เป็นตัวท็อปอย่างแน่นอนนะครับ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดซะทีเดียวนะครับ ประสบการณ์การสร้างชื่อเสียงแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อคนคนนั้นได้รับโอกาส เขาจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ และเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับน้องๆที่ได้รับการผลักดันนะครับ ก็สุดท้ายก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลที่เอามาเนี่ยคือจริงๆไม่ได้อยากพาดพิงถึง member คนไหนๆนะครับ แต่เพียงแค่ผมดูจากวิเคราะห์ member แต่ละคนนะครับ ผมก็เลยเอามาทำเป็นคลิปนี้นะครับ หรือเป็นพอดแคสต์นี้นะครับ ก็สำหรับพอดแคสต์นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยากลงรายละเอียดเยอะแยะนะครับ ก็ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจากช่อง Tommy Sloth นะครับ แล้ววันนี้นะครับ Tommy Sloth มี Facebook นะครับ แล้วก็มี Blockdit นะครับ ก็ไปตามกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Follow กันได้นะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ